สวัสดีครับผมไก่ castgame ตอนนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Kirby Star Allies ใน part ที่ 5 นะผม โอเคเอาล่ะ ลอง view corner ไปกันเลยดีกว่านะครับผมคอนดอร์คอนเดอร์ห้อง นะ อันนี้ part ที่ 5แล้วเหรอ 5 ใช่ไหม4แล้ว5แหละ5มั้ง5แหละ แม่ตีกับตัวเองอย่างไม่5ก็6โอเคเราต้องเข้าไปตรงนี้อึ๊บอึ๊บอุ้ย อุ้ย พลัง psychic มาอีกแล้วนะฮะ แต่นี้ถ้ายังมีบอส1ใน 3จากตัวเทพดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ ต้องพูดให้มันดูน่าสนใจนะ คนมันจะได้แบบว่าเข้ามาดูอะไรอย่างนี้ อุ้ยโอ้โหเจ็บ ไอเนี่ยคล้ายๆกับมีดเหมือนกันนะเจ็บ แกอย่าไปเล่นกับแม่งมากอะไอเนี่ย เอาง่ายคืออย่าไปทะลึ่งอะ มันต้องใช้พลังน้ำป่ะทำอะไรได้ โป๊ะโป๊ะ ปึ๊บ เฮ้ยระวัง ยังไงล่ะยังไงล่ะ ไปข้างบนมีจิ๊กซอว์ โอเค เรียบร้อยฮะ มาจิ๊กซอว์แล้วเราไปกันต่อเลยดีกว่า นี่แน่ โอ้โห มีหินให้ลื่นด้วยแต่ว่ามันจะให้เรา ผ่านลื่นลงมาหรือเปล่าวะ รู้จักสถาปัตยกรรมที่ไม่น่าใช่ อันนี้ขอลันขึ้นเลยดีกว่า ไอหินมันเป็นเพื่อนดิ เอาไอซูโม่ออกไป น้องหินจัดการ โอ้โหต้องมีนี่ด้วยโอ้โหต้องมีไซคิกบวกไก่นี่ งั้นเอาพี่ออกแล้ว อาจจัดการลูก นี่อุ้ย อาจจัดการลูก จัดการสิอ่ะ อึ๊บเป็น หินใส่ไซคิกว่ะ เป็น โจร็อกซิเจเนซิสนะฮะ ก็เนี่ยมันพลังใหม่ๆที่แบบว่าบอกเลยว่าอาจจะมีงงบ้างแหละคือการ combo ของมันอะเกมพยายามจะสอนอยู่เรื่อยๆนะผม ก็ไม่ต้องกลัวนะใครที่จะเล่นเกมนี้ อันนี้ไม่ได้แจกว้านะผมเกมนี้มันเป็นเครื่องบนของบนสวิตช์ก็จริงแต่น่าจะมีลองออกมาแล้วล่ะนะถ้าใครอยากลองก็ลองได้นะผมโอ้เจ็บ ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นอีมูเพราะอีมูมันส่วนมากมันไม่ค่อย อีมูมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะผม เอาง่ายคือถ้ามีอะไรพังขึ้นมาก็นั่นแหละมันไม่ใช่เป็นที่เกมนะเป็นที่ตัวอีมูเขาเอง เพราะว่าการ emulator ออกมานั้นต้อง ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์หรือทำให้เครื่องเราที่เราเล่นอะ เลียนแบบให้เหมือน Nintendo Switch ต้องก็คือไอ้คนที่ทำ emulator มันต้องลงทุนฮะ ต้องเสียตังค์เยอะว่างั้นเถอะ อ่ะ ไปอีกเร็ว เดี๋ยวช่วยกันหน่อย ปึ๊บ แต่มีของนี้หน่อยๆนะ เอาหินเอา จัดการ เรียบร้อยแล้วมา ข้างในมีอะไรเอ่ย จิ๊กซอว์หลักครับผม ฮ่าฮ่า โอเค ก็บอกว่าไม่เก็บก็เก็บครบทุกด่านเลย คือเล่นด่านไหนก็เก็บได้อ่ะไอ้จัดการ โอเค วึบ ตุ้มโอเค บอกข้างล่างให้เปิดได้อีก ดีมากบักหินน้อย โอเคกดปุ่ม แจ๊ะเฮ้ เย่เรียบร้อยครับผม แต้งตองดีเพลทเปิดแล้วนะครับผมสามารถเอาเพื่อนได้จากที่นั่นนะครับผม ไม่สนใจครับไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวคือจบด่านยังไงให้เร็วที่สุดดีกว่าเฮียเพราะว่ารู้สึกว่า ด่านนี้น่าจะมี บอสกุสึนะ แต่มันจะไม่ค่อยกินเวลามากให้มีบอส อันนี้ reset บอสได้ ให้ reset ตัวละครพวกเราได้ ไม่เอา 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 โอเคบอสเลยก็ได้4ตัว นะไป ถือว่าเป็นบอสใหม่เลยนะสำหรับภาคนี้ อุ๊ เฮ้ย อียังวะนี่ น้ำแข็งนะคุณน้องน่ารัก คำนับก่อน บอลแจม บอลแจมเอาสับไปกินไหน ฮะ ยินดีได้รู้จักพวกนายนะ ยินดีรู้จักพวกนายThat how we get people on my planet นะอ๋อฮะนั่นคือวิธีแสดงความยินดีเมื่อเห็นคนจากดาวอื่นนะI am Francius หนึ่งในสามผู้ใช้เวทมนต์General of Magic ผู้นำของการใช้เวทมนต์ด้วยพวกเราคำสั่งของ Fortress of the Shadow รู้กันประกบป้อมปราการแห่งความมืด รู้กันในนาม Jabba Station นั้น เราต้องการให้ความมืดความเอาใจแห่งความมืดพิษนี้ได้ส่องไปทั่วจักรวาล หนึ่งในนั้น ก็ต้องทำให้ ก็คือต้องทำให้มันเละ แต่ว่าคือไม่อยากจะเสียเวลามาก แล้วก็ไม่อยากให้มันไร้ค่าด้วยเพราะงั้น รู้ไหมว่าควรจะทำยังไงกับเรา ก็แน่นอนว่ามันก็ไม่มีทางเลือกนะ คือเหมือนว่าเรามาขัด ถ้าเราจะมาขัดเขาเนี่ย ขอให้เราตายดีกว่า Frozen General Francesca ดูก่อน Calm Cold and Collected ก็คือเก็บเกี่ยว ความหนาวเหน็บ Frozen General เป็นเกี่ยวกับความเป็นเกี่ยวกับน้ำแข็งนั่นแหละ ฟรานเชสกาเป็นหนึ่งในสาวผู้ใช้เวทมนต์แห่งจัมบัสจัม พวกเจ้าหน้าที่จัมบัสฟอร์สพวกนี้เธอมักจะโจมตีด้วยน้ำแข็งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแข็งแล้วก็แข็งไปถึงเยือกเย็นหัวใจอ่ะ คือเขาจะจัดการคนที่อยู่ตรงข้ามกับเธอหรือแบบคิดตรงข้ามกับเธอก็จะกระทืบหมดเลยนะฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยน้องโหดน้องโหด อึ อึ อึโหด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 อุ้ย โหดโหด อุ้ย อุ้ยน้องโหดน้องโหด อุ้ยเรียบร้อย โหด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  โถ่ น้ำแข็ง อุ้ย อุ้ยถามจริงว่าเอาบอกเลยว่าผมว่าภาคนี้โหด เออ เออ โอ้โห แม่งเลยไปไม่ได้เลยเรียบร้อย ปึ๊บกวาดกวาด โหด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 อุ้ย โหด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 โอ้โหโหด โถ่ เอาดิ เออ โอ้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  เออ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  น้ำไม่ไหลเหรอลูก เออ เออไม่ไหลเหรอนี่นี่เออ เออโหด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  ตายพัง เรียบร้อย ตบผู้หญิงเสร็จก็ต้องเต้นทุกคน ทีมงานเคอร์บี้ไม่เต้นเป็นไปไม่ได้ ปาดามปาดามปาดามปามปาดามปาดามปาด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 า part 6ปะวะน่าจะ part 5เนอะเออ5ก็5แหละเฮีย พอไปกดตัวดูคลิปเป็น6นี่จบเลยนะ หัวใจดำเอาให้ไม่ตายเหรอ อุ้ย พี่แกเอาหัวใจดำไปแล้วนะฮะหัวใจดำหัวใจม่วง buff ม่วง buff ม่วงเออใครได้ buff ม่วงตัวมันก็จะใหญ่ๆนะจะพลังมันก็จะเยอะหน่อย โอ้ได้จิ๊กซอว์มาเก้าถือว่าเยอะนะผม จิ๊กซอว์หลัก จะไปเลย หาย เปิดด่านต่อไปครับผม Western Outer Wall นะฮะ แล้วก็ปลดล็อกด่าน Dream Place มาอีกหนึ่งที่ นะไปพบกับเรา Legendary ได้ที่นั่นเลยนะครับผม ด่านนี้เราก็ complete ไป ทำไปที่ Western Outer Fort Outer Wall กดบวกสามารถกด pause เพื่อดู Technical ได้นะผม ไม่ดูฮะผมโอร่าโอร่าอย่างเดียวครับผม อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาลูกไม่เอา ไม่ดีนะ ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ บอกเกรงใจก็ถล่มคานเขาเละหมดเลย วิระเบิด ถ้าพวกนี้ลงมานี่น่ากลัวนะ บอกแล้วว่าน่ากลัว ขึ้นไปขึ้นไปไปเฮ้ยไม่ทางไปต่อไป ไอ้นกไม่สดก็ไม่ใช้ ปอมปอมปั๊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 ม โอเค นี่แน่ โฮรา อย่าให้ผมต้องใช้โฮรา ไปทุกคนเข้ามา ตุ่ม ตรงนี้มันจะมี ของให้เรานะผมแต่ว่าเราต้องซื้อบอสก่อน นี่ มาให้หนูมา อุ้ย อุ้ยปัดปัดปัดเป็นผู้กันนะเป็นพลังใหม่ของภาคนี้ โฮรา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  โฮราโฮราโฮราเรียบร้อย เอามาเป็นเพื่อนนะผมเอา E หินออก ว่าเอา L S C ออก โอเคเราจะได้น้องไปเป็นเพื่อนนะน้องเขาสามารถกด วาดรูปได้สามารถวาดเป็น อะไรนะเป็นตู้เย็นเหมือนคล้ายๆกับเชฟคาวาซากินะฮะที่สามารถทำให้เพื่อนเรากลายเป็นอาหารได้ เฮ้ยนั่นได้คนเจมา คุณเจทำอะไรได้อะ ปึ๊บ นี่ไง เปิดแล้วจุดต่อไปได้นะฮะ จุดจริงๆจุดต่อไปมันอยู่ข้างบนไง แต่นี้มันน่าจะเป็นพวกของวิเศษอะไรพวกนี้ละมั้ง อันนี้กุญแจ อึ๊บ อึ๊บโอเค ได้อยู่นะ เวลาอยู่ในโหมดถือของแล้วมันบินไม่ได้นะผมอันนี้ มีสวิตช์พอดีเลย กดแม่ง เย่ ปิ๊กปอง Extra Stage เกิดแล้วนะผมสามารถไปได้นะ แต่อย่างแน่นอนเราเปิด Extra Stage มาเรา ไม่เข้าอ่ะ กะว่าเล่นให้จบก่อนแล้วค่อยเข้าไปนะครับผม มีไอ้หนูซ่อนอยู่นี่เองโฮร่าโอเคไป โอ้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 ยแต่มันเคลื่อนไหวได้ กดไอ้จ้ะ โอ้เรียบร้อยฮะส่งของมาให้เรานะ โอ้โห บอกเลยฮะภาคนี้อย่างที่ว่าไปว่ามันแจกของเยอะจริง ไปทางเร็วเอาวันอัพด้วยหนู 37วันอัพเลยนะที่สลักเยี่ยม แต่ถ้าตัวหลักไม่ใกล้พวกตัวละครข้างบนไม่กดนี่ผมจะกดเลยอะ โอ้ย โฮเดอร์ หมดยังวะหมดแล้วไป ไหนโอ้โหปืนใหญ่ก็เหรอ ไป ตุ้ม ถ้าไม่จังหวะดีๆนี่คือมีพังอะบอกเลย โจะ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  ปุ้ง เปิดแล้วก็ไปสิครับรออะไร มาเฝ้าอะไรลูก บ๊ายบายฮะจบด่านพอดีเลย ฮ่า อ่ะกูเกมละมา ครั้งนี้เราต้องขึ้นหนึ่งให้ได้ โอเค เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ บอกแล้วกด delay มันก็ได้อยู่แล้วอ่ะ มันคำว่าเอ้ยทำไมพี่กดไม่มั่นเลยอ่ะพักก่อนที่มันกดไม่มั่นก็เพราะว่า ตัวเกมมัน delay คือมันเอาเข้าคอมแล้วเวลากดเคลื่อนไหวอ่ะมัน delay คือมันไม่ได้เห็นชัดแต่มันก็ delay อ่ะ นะ ปาลัมปัมปัมปาลัมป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 ัม ไอจิ๊กซอว์หลักของภาพนี้ครบแล้วนะผมเหลือแค่เก็บธรรมดาให้ครบก็พอแล้ว หาย เชิญไปด่านต่อไปมีบอสด้วยนะฮะ ครับผม Sector B ด่านพิเศษมาแล้วครับผม เป็นด่าน Extra Stage สามารถเข้าไป Adventure ได้ เก็บครบพอดีเลย หรือเปี้ยงโอเคฮะ โอเค ก็นะฮะเดี๋ยวขอจบ part ไปเพียงเท่านี้ก่อนวันนี้ มันก็จะสั้นๆนิดหน่อยนะฮะผมก็ขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่ามันก็มีธุระเยอะนะเราอ่ะโอเคงั้นก็สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย